ชีวิตของคนไทยคงจะกลมกล่อมน้อยลงนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเองโดยกระทรวงการคลังนั้นบอกว่ากำลังพิจารณาว่าอาจจะต้องจัดเก็บภาษีการบริโภคความเค็มครับ ล่าสุดคุณอาคมเติมพิทยาไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ออกมาบอกนะครับ บอกว่ากรมสรรพสามิตอยู่ระหว่างการศึกษาแนวทางการจัดเก็บภาษีความเค็มตามปริมาณของโซเดียมครับโดยเหตุผลนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นอ้างว่าข้อมูลจากการสำรวจในปีที่ผ่านมาพบว่าคนไทยนั้นบริโภคเกลือเฉลี่ยวันละ เก้าจุดหนึ่ง กรัม ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่สูงกว่าองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ นั้นกำหนดเกือบสองเท่าครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขเพื่อลดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตเพราะว่าอัตราการเสียชีวิตจากกลุ่มโรคที่มาจากการบริโภคโซเดียมนั้นมีค่อนข้างสูง โดยมีเป้าหมายให้การบริโภคโซเดียมของคนไทยนั้น ในแต่ละวันให้น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อคนต่อวันครับ หรือประมาณนะครับ สองพันแปดร้อย มิลลิกรัมต่อคนต่อวันครับ จากปัจจุบันนั้นตัวเลขพบว่าคนไทยบริโภคเกลือโซเดียมนั้น สามพันหกร้อย มิลลิกรัมต่อคนต่อวันครับ รวมทั้งมีเป้าหมายยาวๆนั้นให้ลดต่ำกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อคนต่อวันด้วยนะครับ นั่นคือมาตรการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้การลดการบริโภค โซเดียมหรือลดความเค็มนั้นลงไปครับ เห็นได้จากก่อนหน้านี้รัฐบาลจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มความหวานนะครับก็ทำให้การบริโภคความหวานนั้นลดน้อยลงไปนั่นคือเหตุผลที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะคนเก็บเงินในฐานะคนดูแลกระเป๋าตังรัฐบาลนั้นบอกกับประชาชนครับ แต่บนข้อเท็จจริงแล้ว เหตุผลจริงๆจะเป็นอย่างไรนั้นไม่ทราบครับ แต่ที่เกิดขึ้นมาแน่นอนหลังโควิด คือนอกจากอาทานอาหารจะไม่กลมกล่อมแล้ว ยังระแวงเรื่องของลองโควิดหรือผลพวงของโควิดสำหรับคนที่ติดโควิดและคนที่ไม่ติดโควิดก็ยังหวาดระแวงเรื่องของโอกาสที่ติดโควิดครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือความวิตกเรื่องของการบริโภคความเค็มแล้วนะครับ เพราะว่าเราคงบริโภคกันมากไม่ได้ บริโภคมากก็เสียภาษีมากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันของการหารายได้เพิ่มขึ้น หลังจากในช่วงโควิดนั้นรัฐบาลเองใช้เงินกับการแก้ปัญหาโควิดไปค่อนข้างเยอะนะครับ เอาเงินจำนวนมากจากการกู้นั้นลงมาแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นวิธีการของรัฐบาลปัจจุบันในการแก้ปัญหา คลังนั้นไม่มีเงินหลงเหลืออยู่หรือว่าแก้ปัญหาการคืนเงินกู้ วิธีการหนึ่งก็คือการเพิ่มภาษีครับ ภาษีที่จะจัดเก็บตัวใหม่คือก็คือภาษีความเค็ม ส่วนหนึ่งก็มาแก้ปัญหาโควิดครับ นี่นี่คือ แฟกต์ แฟกต์นิวที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับกับดอกเตอร์เมงครับ